ระบบการศึกษาเราอะมันยังผิดพลาดอยู่ เคยมีน้องหลายคนถามผมนะว่าเวลาเราผิดพลาดกับอะไรสักอย่าง เวลาเราตั้งใจทำอะไรสักอย่าง แล้วมันไม่ได้อย่างหวังเนี่ย เราควรจะทำยังไง ทีนี้มันจะมีคนอยู่สองกลุ่มเว้ย คนกลุ่มหนึ่งจะรู้สึกเฟลมาก จมอยู่กับมันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเลย แล้วก็กว่าจะลุกขึ้นมาทำอะไรได้ในชีวิตจริงๆอ่ะ ก็เอาแต่คิดเรื่องนั้นวนอยู่ทั้งวันทั้งวันทั้งวัน ผมก็เคยเป็น กับคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ เฮ้ย ไม่เป็นไร เอาใหม่ เรา move on เราเศร้าได้ เศร้าแค่วันสองวันแล้วเราต้องจบ เราต้องไปทำอย่างอื่น แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนกลุ่มแรกเว้ย ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะ เพราะพวกเราอะผ่านระบบการศึกษามา ซึ่งระบบการศึกษาบอกว่าคุณต้องผิดพลาดให้น้อยที่สุด แต่ในโลกความเป็นจริงอะไอ้คนที่เราเห็นว่าเขาประสบความสำเร็จกันอะแบบพวกนักธุรกิจพันล้าน นักกีฬาระดับโลกเนี่ย เขาผิดพลาดมาเป็นร้อยร้อยครั้ง เขาผิดพลาดเป็นพันๆครั้งกว่าที่เขาจะมายืนอยู่จุดนี้ได้ มันไม่ใช่แค่ผิดพลาดแล้วครั้งเดียวแล้วเขาจมอยู่กับมัน ดังนั้นอยากจะบอกว่าผิดพลาดได้และผิดพลาดให้เยอะ ยิ่งเราอายุน้อยๆเราต้องผิดพลาดให้มาก เพราะนี่คือช่วงเวลาที่เรายังผิดพลาดได้เรายังไม่ต้องรับผิดชอบชีวิตใคร แต่ถ้าเราโตขึ้นแล้วอ่ะ เราจะผิดพลาดเยอะแบบนี้ไม่ได้แล้ว พยายามเรียนรู้จากความผิดพลาดให้มากที่สุดในช่วงอายุที่เรายังอายุน้อย เมื่อโตไปเราจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์มากขึ้น และทุกครั้งที่เราล้มแล้วลุกกลับขึ้นมาได้เนี่ย เราจะเก่งขึ้นแกร่งขึ้นทุกครั้ง และเชื่อสิว่าตอนที่เราอายุน้อยเนี่ย การที่เราผิดหวังหรือเราล้มเหลวเนี่ย มันสอนอะไรเรามากกว่าการที่เราประสบความสำเร็จเยอะๆซะอีก ชีวิตอ่ะมันเป็นเหมือนการวิ่งมาราธอน มันคือการแข่งเกมยาว มันไม่ได้วัดกันที่ผลแพ้ชนะแค่ครั้งเดียว ดังนั้นสำหรับใครที่รู้สึกท้อ รู้สึกเฟล รู้สึกผิดหวัง พี่ขอเป็นกำลังใจให้ สู้ต่อไปครับ